วิธีรู้ล่วงหน้าทำให้สินค้าคุณขายดี ข้อ หนึ่ง คุณต้องนำสินค้าขายดีบน Marketplace มาขาย ไม่ว่าจะเป็น Marketplace บน Facebook ไม่ว่าจะเป็น Marketplace ใน Shopee Lazada นั่นนั่นแหละครับ คุณจะขายได้ ข้อ สอง ครับ คุณต้องขายสินค้าตามเทรนด์กระแส เมื่อก่อนนี้คุณก็เห็นไหมครับว่าใครที่ขายเจลล้างมือเนี่ยขายได้เพราะอะไรครับ เป็นโควิด แมสหน้ากากขายได้เพราะอะไรครับ ก็โควิด แต่เดี๋ยวนี้ครับเทรนด์กระแสคุณลองดูดิครับว่า Nike Adidas อะไรก็ตามที่มันเป็นกระแสนิยมสำหรับวัยรุ่น หรือกลุ่มลูกค้าที่เขาต้องการอะไรที่กำลังเป็นเทรนด์กระแสในขณะนี้นั่นแหละครับ คุณเอามาขายแล้วคุณจะขายได้ ข้อ สาม ครับ ถ้ายังไม่รู้จะขายอะไรครับ เช็คจาก Google Trend ครับ Google Trend คือสิ่งที่ทำให้เราเช็คได้ว่า ถ้าเราจะขายเสื้อเนี่ย เสื้อแบบไหนที่เราจะขายได้ ถ้าเราจะขายกางเกงเนี่ยต้องเป็นกางเกงแบบไหนที่คน search หามากที่สุด และนั่นแหละครับ เอาความนิยม เอาสิ่งที่เป็นมากที่สุดใน Google Trend เอามาขาย แล้วคุณจะขายดีสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ